สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารทางการเมืองที่น่าสนใจ โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของกลุ่มไทยไม่ทนนะฮะ ล่าสุดนั้นนายอดุลเขียวบริบูรณ์ประธานคณะกรรมการญาติวีรชน35ผู้ก่อตั้งกลุ่มสามัคคีประชาชนหรือว่ากลุ่มไทยไม่ทนขึ้นเวทีอภิปรายออนไลน์เนี่ยตอนหนึ่งเนี่ยมีคนถามเข้ามาว่าเราจะเปลี่ยนม้ากลางศึกหมายถึงเปลี่ยนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ออกไปท่ามกลางสถานการณ์โควิดเรื่องนี้เนี่ยกลุ่มสามัคคีประเทศไทย เคยตอบไปแล้วว่าการเปลี่ยนม้ากลางศึกย่อมหมายถึงม้าศึกนั้นสมบูรณ์คล่องแคล่วว่องไวเก่งกาจสามารถนำพาต่อสู้สำเร็จแต่วันนี้ม้าศึกตัวนี้เนี่ยไม่พร้อมทำศึกพิการขาเสียขาเป๋ไม่สามารถโรมรันกับสถานการณ์โควิดได้จึงเกิดสภาพอย่างวันนี้ดังนั้นบอกว่าออกไปเสียแล้วเนี่ยหานายกใหม่ที่มีความสามารถถ้าเป็นม้าที่สมบูรณ์อย่างไรก็ดีเนี่ยกว่าพลเอกประยุทธ์วันยังค่ำนะฮะถ้าปล่อยไว้ก็ไม่มีทางที่ม้าพิการตัวนี้เนี่ยจะทำศึกชนะได้เราต้องหาม้าตัวใหม่ที่เหมาะสมการหาม้าตัวใหม่นั้น คุณอดุลก็บอกว่าไม่ยาก บอกว่าเวลานี้เนี่ยเราไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เรายังใช้รัฐธรรมนูญฉบับเก่าที่ร่างโดยตัวเก่าที่ทำให้เกิดพฤษภาทมิฬคนตายคนหายจำนวนมากแต่เรายังมีแคนดิเดตนายกให้เราเลือกอีกหลายคนถ้าเอาม้าพิการตัวนี้ออกไปเช่นนายอนุทินชาญวีรกูลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นายชัชชาติสิทธิพันธ์นายชัยเกษมนิติสิริเลือกเอาว่าจะเอาใครก็ได้ตนเชื่อว่าตัวเลือกที่เหลืออยู่นั้นอย่างไรก็ดีกว่าม้าพิการที่ทำความเสียหายอยู่ทุกวันนี้ แกนนำกลุ่มไทยไม่ทนเนี่ยบอกด้วยว่าข้อเสนอของนายนิติธรล้ำเหลือกลุ่มประชาชนคนไทยมองข้ามช็อตก็คือไปเลือกเอานายกคนนอกตามมาตรา 272/2 ซึ่งทำได้แต่ยังไม่ควรทำเพราะกติกายังอยู่ต้องเดินตามกติกาก่อนเพราะมีตั้ง5คนให้เลือกหากรัฐสภาเลือกไม่ได้ค่อยว่ากันซึ่งนายกคนใหม่ทำหน้าที่คือบริหารจัดการสู้กับโควิดโดยเฉพาะเรื่องวัคซีนที่จะมีผลต่อเศรษฐกิจเพราะเปิดประเทศได้เร็วเศรษฐกิจก็ฟื้นเร็วรวมทั้งรีบแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นสากลปลดล็อกสิ่งชั่วร้ายที่เขียนไว้สวก็จะอยู่ต่อไปก็อยู่ไปแต่ไม่มีอำนาจเลือกนายก ท่านไม่รู้หรือว่าพลเอกประยุทธ์ค้ากำไรเกินควร ตั้งเป็นสวแล้วต้องตอบแทนเคยคิดหรือไม่ว่ามันเกินพอแล้วเมื่อเห็นประเทศชาติเสียหายอย่างนี้ต้องสำนึกในบุญคุณแผ่นดินและควรต้องคืนความดีให้แผ่นดินที่อาศัยเกิดเป็นคนไทยหรือว่าจะรอเมื่อพลเอกประยุทธ์ไปแล้วพวกท่านจะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ถูกกล ด่าสาปแช่งตลอดชีวิตสิ่งที่ผมหวังคือพรรคร่วมรัฐบาลยอมเสียสละถอดสลักสิ่งที่ทำให้ประเทศเดินต่อไปไม่ได้ออกไปเสียอย่าไปเอาเลยม้าขาเป๋ม้าพิการที่รบไม่ได้ท่านต้องสละแล้วเพื่อเป็นการช่วยประเทศชาตินี่เป็นสิ่งที่นายอดุลเสนอนะฮะตอบกับคนที่ถามว่าจะเอาใครมาเป็นนายกก็ต้องถามคุณผู้ชมแหละนะฮะว่า คุณผู้ชมเอาไหม เอาหรือเปล่าเปลี่ยนจากพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายอนุทินเป็นนายอภิสิทธิ์เป็นคุณหญิงสุดารัตน์เป็นคุณชัชชาติหรือว่าเป็นคุณชัยเกษมเอาหรือเปล่าเอามาเป็นนายกรัฐมนตรีในเวลานี้เนี่ยถ้าให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศเลือกเนี่ย เอาหรือเปล่านะฮะดังนั้นนายอดุลเนี่ยที่เสนอมาเนี่ยถามว่าถามประชาชนคนไทยหรือยังว่าเขาเอาด้วยหรือเปล่าหรือแค่พวกคุณนั้นกำลังเขี่ยลูกเนี่ยนะเข้าทางตีนใครหรือเปล่าอันนี้เนี่ยน่าคิดนะฮะ ว่ากำลังเขี่ยลูกเนี่ยเพื่อเข้าทางตีนใครหรือเปล่า ลองคิดดูแล้วกันครับ